พี่อูอยากรู้ว่าหนูขี้เขินกันหรือเปล่า Hongyok ไปอยู่ในตู้เย็นก่อนปะ หน้ามึนขนาดนั้น เอาใหม่เข้ามาในคลับเข้ามาในคลับ In the club is มา มุกไม่ใช่ มันต้องมี happening ไง Come on มุก ถอยไปอยู่ในตู้เย็นหล่อนจะอยากรู้เรื่องของเขาทำไม
เอาไม่ก่อน
อยู่ในตู้เย็น มุกหล่อนมีแขนมีขามีสายตา เป็นผู้หญิงแบบไหนต้องบอก เอาออกจากตู้เย็นไปเร็ว
ลงตัว
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน พี่ไม่ไหวกับ Hongyok จริงเลยอ่ะ Hongyok เป็นผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์ที่สุดสำหรับพี่นะ มึงจะท่าเยอะไปทำไมให้รู้สึกท่าเยอะ พี่ว่าแทนที่จะเซ็กซี่มึงต้องพาผู้ชายล้มอ่ะ ใช่ไหม
ท่าเยอะไปก่อน
ท่าเยอะทำไมให้รู้สึกจริงสิหนูจะไปทำไมปั่นอยู่บนตัวผู้ชายเพื่ออะไร โอเค อ่ะเดี๋ยวนะของมุก work นี้ลูกของมุก work อย่าไป work rhythm